โอ้ โอ้ นี่ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในกรุงเทพด้วยซ้ำนะคะ มันสดชื่นมากกว่านั้นมากเลยค่ะ วิวตรงนี้คือสวยมาก แป๊บนึงขอรับลมหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับสไมล์ภาลฎาค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของสไมล์ค่ะทุกคน สไมล์เนี่ยก็เลยคิดว่าอยากจะหาที่สักที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะได้แบบออกไป relax ออกไปเจอกับธรรมชาตินะคะ เราก็เลยมีความคิดตอนเช้าว่าเอ๊ะหรือว่าวันนี้ฉันจะไปเขาใหญ่ดีนะ แต่พอมาคิดดูอีกทีเขาใหญ่หนึ่งวันมีวันหยุดวันเดียว น่าจะขับรถครึ่งวันค่ะ ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนไปที่นี่ดีกว่าค่ะ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ กว่า สิบสอง ไร่ในกรุงเทพนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ แค่สมายยืนอยู่ข้างหน้านะ ก็รู้สึกถึงความแบบสดชื่น รู้สึกถึงธรรมชาติ รู้สึกถึงออกซิเจนนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะขายเพลงนะคะ เธอคือออกซิเจน ตอนนี้ฉันหายใจไม่ออกเลย
เธอคือออกซิเจนตอนนี้ฉันหายใจไม่ออกเลย
ขอกีตาร์หนึ่งตัวค่ะ ตอนนี้รู้สึกชิลมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ แค่ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีความเขียวสดชื่นแล้วนะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในนะคะ จะสดชื่นนะคะ แล้วก็ธรรมชาติขนาดไหนนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ มาเร็ว แค่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกถึงความสดชื่นแล้ว แล้วที่จะแนะนำให้รู้จักนะคะ ก็คือน้องไก่จ๋านั่นเองค่ะ จ๋าหนึ่งกับจ๋าสองนะคะ เหมือน เอ หนึ่งกับ เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมจะต้องเป็นศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงที่นี่นะคะ ทุกคน จริงๆที่เนี่ยเปิดมานานมากค่ะทุกคน แต่ว่าต้องบอกงี้ก่อนว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดไปค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งที่จะแบบเปิดนะคะ ให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาได้แบบ walk in นะคะ เหมือนที่สมายมาวันนี้อะค่ะทุกคน แล้วก็เปิดให้ walk in ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้อาจจะไม่ได้แบบมี plan ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากไปที่ที่มันแบบธรรมชาติอยู่ในกรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ได้เลยค่ะ แบบสมายได้เลย ตื่นเช้ามานะคะ ขับรถมา มาถึงปุ๊บ walk in นะคะ happy ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยมานะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าประวัติที่เนี่ยเป็นยังไง จริงๆพื้นที่ตรงนี้นะคะ เคยเป็นพื้นที่รกร้างมาก่อนค่ะ แต่ว่าถูกเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงแห่งนี้นะคะ มีกิจกรรมสนุกๆตลอดเวลาเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมเรื่องเล่าต้นยางนาค่ะ งั้นเราเข้าไปชมกันเลยค่ะทุกคน ไปเร็ว เร็ว
เมื่อมาถึงภายในงานนะคะ เราก็จะพบกับจุดลงทะเบียนค่ะ และจะได้รับใบกิจกรรมนะคะ เพื่อไปร่วมกิจกรรมต่างๆภายในงานค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะ ก็จะมีตั้งแต่นิทรรศการนิทานเงาพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์ กิจกรรมตามหาต้นยางนา กิจกรรม Walk Rally วัตถุดิบจากยางนา กิจกรรม Workshop แสงสว่างจากยางนา กิจกรรมของเล่นจากยางนา แล้วก็โซน Green Market ค่ะ โดยที่โซน Green Market นะคะ ก็จะมีการนำสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะมาขาย แล้วก็จะมีการแสดงดนตรีด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมีความน่าสนใจรอเราอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ตามมาเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนที่ตรงนี้นะคะ มานี่เลยค่ะ ที่เรายืนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่านิทรรศการนิทานเงาค่ะ ซึ่งเขานะคะก็จะเล่าเรื่องเล่าของพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์ค่ะ ตรงนี้นะคะเรื่องเล่าเนี่ยก็จะสอดแทรกนะคะความมหัศจรรย์แล้วก็ความผูกพันระหว่างมนุษย์และก็ต้นยางนาค่ะทุกคน ซึ่งเรานะคะก็จะได้เรียนรู้นะคะประโยชน์นะคะที่เราสามารถได้ใช้จากต้นยางนาค่ะทุกคน ก็คือขี้ไต้นั่นเองนะคะ ที่เราเนี่ยจะนำไปเป็นเชื้อเพลิงค่ะ เพื่อให้แสงสว่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือของเล่นจากต้นยางนาค่ะทุกคน
มีปีก แล้วบินลงมาจากต้นได้ใช่ไหมคะคุณตา ผมเคยเล่นกับใบบัวครับ นอกจากนี้ ต้นยางนายังเป็นเหมือนต้นไม้สารพัดประโยชน์ มีความ
กิจกรรมนี้นะคะ เราจะได้ทำความรู้จักกับส่วนต่างๆของต้นยางนากันมากขึ้นค่ะ ผ่านการส่องกล้อง คาลาโดสโคป นะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้เราได้รู้จักต้นยางนามากขึ้นเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะ ชื่อกิจกรรมว่า Walk Rally ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้นะคะ วัตถุดิบการทำขี้ไต้นั่นเองค่ะ ซึ่งขี้ไต้นะคะก็คือเชื้อเพลิงในการให้แสงสว่างกันในอดีตค่ะทุกคน หลังจากนี้นะคะ เราแค่เดินไปตามทางนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆอ่านป้ายสื่อความไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถเรียนรู้ข้อมูลได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ เร็ว อ๋อข้อนี้ถูกแน่นอน ถูกแน่นอนใบพลวง อ่าถูกอีกแล้วข้อนี้โอ้โหคะแนนเต็มแน่นอนวันนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ ที่เราจะได้ทำขี้ไต้กันนะคะ ทุกคนนี่ทุกคนก็จะได้เห็นนะคะ ว่าน้องๆนะคะ ที่เขาได้เข้ามาในรอบนี้เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้นะคะ วิธีการทำขี้ไต้กันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะขี้ไต้ที่สมายได้ทำเอาไว้นะคะ ทุกคนก็เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่แต่ก็เต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อๆไปกันเลยดีกว่าค่ะไปเร็วไปเร็ว และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมของเล่นจากยางนาค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่ให้เรานะคะ สามารถประดิษฐ์ของเล่นได้ค่ะ ซึ่งการประดิษฐ์ของเล่นเนี่ยก็จะทำให้เราเรียนรู้นะคะ การล่วงหล่นของเมล็ดพันธุ์ค่ะ แล้วก็การกระจายนะคะของเมล็ดยางนานะคะ ผ่านการประดิษฐ์ของเล่นค่ะ เลียนแบบเมล็ดยางนาค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนเขาเรียกว่าโซน Green Market ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งตลาดนะคะ แล้วก็มีอาหารจากชุมชนเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงนะคะ มาขายกันค่ะ ซึ่งทุกๆอย่างที่ขายนะคะ ก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เขาก็จะมีดนตรีนะคะ เล่นกลางป่าแบบนี้เลยนะคะ เขาจะเล่นตั้งแต่บ่ายสามสิบห้านะคะ จนถึงห้าโมงเย็นค่ะ งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ มาเร็ว อ๋อ นี่ไงคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบของที่แบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ขออนุญาตนะคะอ่าอย่าเกรงนะ
โอ้ โอ้ โอ้
เป็นยังไงคะ ลั่นไหม
โอ้ทุกคนแอบกลัว ทุกคน นี่สมัยอายุยังแค่ยี่สิบหกเองนะคะ บอกเลยว่าการที่เราจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องใช้แรงใจนะคะ แล้วเราก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากค่ะ แต่ที่นี่นะคะ วิวตรงนี้คือสวยมาก แป๊บนึงขอรับลมหนึ่ง โอเคค่ะ happy มากเลยค่ะ ขึ้นมาแล้วแล้วก็ happy นะคะ ได้สูดออกซิเจนจากข้างบนนะคะ หอชมป่าแห่งนี้สวยงามมากเลยค่ะ แต่ที่เราจะให้ดูกันนะคะ ฝั่งนี้ค่ะทุกคน มีหลังคานะคะ พี วี Cell นะคะ ซึ่งเป็นหลังคาโรงจอดรถนะคะ ซึ่งเขาได้ติดตั้งระบบนะคะ ในการนำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์แบบนี้มาใช้นะคะ ซึ่งพลังงานบางส่วนนะคะ ก็จะถูกใช้ในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการลดการใช้พลังงานไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้สมายก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าทำไมจะต้องเป็นต้นยางนา เพราะต้นยางนาค่ะ เป็นต้นที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศของเรามาก และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งเอามาเป็นเชื้อเพลิง หรือว่าจะเอาไปทำเป็นของเล่นแบบที่เราได้ลองทำกันเมื่อกี้ก็ได้นะคะ โดยภารกิจฟื้นฟูป่า หนึ่งล้านไร่ คืนสมดุลสู่ธรรมชาติของปตท.เป็นหนึ่งในเสาหลักนะคะ ที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สองจุดหนึ่งสี่ ล้านตันค่ะ ปูทางไปสู่ Net Zero Emission ปี สองพันห้าสิบ นอกจากศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงแล้ว ยังมีศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ องค์กรธุรกิจแห่งแรกของประเทศไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียน ทีเวิลด์ เพื่อเป็นต้นแบบอีกด้วยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากมาศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงแห่งนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ walk in เข้ามากันได้เลยค่ะ และเขานะคะจะเปิดตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ค่ะ ในเวลา เก้าโมงนะคะ จนถึง หกโมงเย็นค่ะ ที่นี่นะคะมีกิจกรรมดีๆสนุกๆแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ทุกคนสามารถติดตามได้นะคะ ที่เพจศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สมัยขอตัวนะคะ ไปถ่ายรูปต่อก่อน เพราะว่าสมัยรู้สึกว่าสมัยถ่ายไม่ครบทุกมุมเลยนะคะ น้องไก่ตัวนั้นตัวนี้ก็อยากถ่ายไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะทุกคน มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย